สวัสดีครับจะมารีวิวนะผมเจ้ามิตซูบิชิไททันนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับผม มาชมครับหล่อๆอีกหนึ่งลำนะครับผม อันนี้ทีเด็ดเลยครับบอกเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนเดิมครับภายในมีของแต่งพวงมาลัยนะครับเบาะหนึ่งคู่นะครับผม วัดบูธนะครับเครื่องเล่นจอ Android นะครับดูหนังฟังเพลงนะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปไฟฟ้านะครับผม สี่ประตูนะครับประมาณนี้เลยมาฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนเลยครับผม ลั่นๆครับผมบอกเลย ลั่นๆครับ ใครหาใช้งานนะครับคันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม คันนี้ทีเด็ดเลยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง ดีแม็ก นะครับเครื่อง ดีแม็ก ลงเล่มเรียบร้อยนะครับผมจัดทรงไม้หล่อๆเลยล้อขอบสิบแปดนะครับ นี่ครับ สี่ เจ เจ เครื่อง ดีแม็ก นะครับ เทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับผมอินเตอร์หนึ่งชุดอินเตอร์นี่เป็นอินเตอร์แท้เลยนะครับอินเตอร์แท้เลยมานับปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับเครื่องดีน้ำน้ำไม่ดันฟันไม่ไหลนะครับเดินทางไกลได้ปกติเลยนะครับผม หัวฉีดซิ่งเรียบร้อยนะครับคันนี้เกียร์คือ โอ เอส นะครับ ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ จัดทรงไม้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใครหาใช้งานนี่นะครับผมโช้คสี่ต้นนะครับเรียบร้อยรถขับดีนึบๆเลยนะครับผม สีแดงลงเล่มเรียบร้อยนะครับ แต่ถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะครับผมมาลองขับได้เลย ใส่ไฟบลูทูธนะห้องเครื่องครับแบตเตอรี่ย้ายไว้หลังเรียบร้อยนะครับ นี่ครับราคานะครับเอาไป หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับวางเครื่องมาก็ไม่ได้แล้วครับคันนี้บอกเลยราคานี้ ใครหาใช้งานนะครับ มิตซูบิชินะครับหัวใจอีซูซุนะครับผมจบๆเลยคันนี้ ไม่ต้องกลัวครับตึงทุกเกียร์แน่นอนนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับบริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะผม ใกล้ๆขอให้บอกนะครับประมาณนี้ สนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ